สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์ครับผม สวัสดีเดือนมีนาครับ สวัสดีเดือนมีนา อากาศร้อนจริงๆ นะครับนี่ นี่ก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับ ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ นะ อันนี้ก็เป็นท่อ PVC ช่วงนี้ก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ ใกล้จะเมษาแล้วนะ ก็น่าจะช่วงก่อนเมษานะ จะมีงานนะครับ แล้วก็หลังเมษาน่าจะเยอะ เพราะว่าจะมีลูกหลานกลับมาบ้านเนาะ เพราะตั้งแต่ผมขายของมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับ จนมาถึงปลายเดือนมีนาเนี่ยเพิ่งเริ่มเงียบนะ ปกตินี่ไม่ได้หยุดส่งของเลยนะครับ วันนี้เพิ่งได้แค่บิลเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อเองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แต่ปกตินี่ส่งแบบไม่ได้หยุดเลยนะครับ บล็อกวันละ 2,000 ก้อนนะครับ ปูน 4 วันพ่วงครับ 4-5 วันพ่วงนะ ไม่ว่าสุดๆ นะครับ ทุกวันนี้น่าจะ <laughs> ปูนตัวนี้ก็น่าจะ 15 วันพ่วงนะ ก็เริ่มเงียบก็ตามสเต็ปนะครับ ตามสถานการณ์ไปนะครับ เหมือนลงเหมือนเหล็กเนี่ยก็เรื่อยๆ นะครับ เป็นต่อเติมกันมาทีละประมาณเนี้ย 5 เส้น 10 เส้นนะครับ นานๆ ก็จะได้ทั้งหลังนะครับ ทั้งหลังก็เป็นมัดเลยนะครับ แต่เหล็กไม่ขาดนะครับ มาเรื่อยๆ นะครับ ราคาเหล็กก็ขึ้นนิดหน่อย ขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ราคาปูนนะครับ หลายคนสงสัย ว่าทำไมปูนขึ้นแบบว่าโหดมากนะ ขึ้นมาทีเดียวก็คือตันละ 400 นะครับ ขึ้นมาตันละ 400 ก็กลายเป็นเฉลี่ยตกถุงละ 20 บาท ปกติมันจะขึ้นแค่ถุงละ 5 บาทนะครับ ไม่เกิน 5 บาทนะ ไม่เกิน 5 บาท แล้วก็ไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะ อันนี้ขึ้นมาทีเดียว 20 บาทนะครับ ทำให้แบบลูกค้าตกใจนะครับ ก็ลูกค้าก็ชะงักไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่พอไปถามที่อื่นมันก็ทุกที่เนาะ ขึ้นทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าก็เลย อ๋อ นะครับ เข้าใจ คิดว่าผมขึ้นคนเดียว <laughs> นะครับ เพราะว่าขึ้นทุกร้านนะครับ ก็ลูกค้าก็ตกใจว่าทำไมขึ้นเยอะจัง เขาไม่เชื่อนะ บางคนไม่เชื่อว่าการตลาดมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมขึ้นแค่ 15 บาทนะ ผมขึ้นมาแค่ 15 บาท ก็ต้องยอมไป 5 บาทนะครับ ก็เหลือกำไรน้อยลงนะครับ กำไรน้อยลงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ช่วยๆ ลูกค้าไปก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ไหวเราค่อยขยับขึ้นอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็พอไปได้เพราะว่ามันยังขายดีอยู่นะครับ มันก็ขายดีไปเรื่อยๆ ก็ได้ลูกค้า ใหม่มาเพิ่มนะครับ ลูกค้าเก่าก็ยังอยู่ นะครับ มันก็จะได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่โปรโมชั่นของเราครับ อยู่ที่ การตลาดนะครับในการขายการบริการ ด้านในก็ยังเหมือนเดิมนะครับน็อตสกรูเนี่ยขายดีมากนะครับ คือหมด หมดตลอดนะ วันไหนไม่ได้เช็คสต็อกก็ของขาดนะ แล้วก็ต้องเข้ามาเช็คตลอดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ร้านก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขายของ ยังไม่ได้ขยับขยายไปไหนนะครับ ไม่มีเวลาที่จะ ดูแลนะครับ ช่วงนี้มัวแต่หลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็งานเหมาถมที่ถมทางผมก็ เริ่มหมดแล้วนะได้มาอยู่ที่ร้านแล้วนะ ได้มาช่วยดูแลนะครับ ส่วนพวกเครื่องดื่มก็ ลดน้อยลงครับ ลดน้อยลง เพราะเรา ต้องลงทุนเยอะนะครับ เราต้องไปสู้กับ ร้านเจ้าเดิมนะครับ เจ้าเก่านะครับ ก็ขี้เกียจสู้นะครับ สู้ไปก็จมทุนเหมือนเดิมนะครับ สู้ไปมันกำไรมันน้อยนะครับ ลงทุนเป็นแสนนะครับกำไร10 บาท5 บาทนะ อันนี้เรื่องจริงนะนี่พวกเนี่ยเครื่องดื่มเป็นค้าส่ง เจ้าเดิมเขาก็ตัดเหลืออยู่2 บาทนะครับ จากที่ เคยได้10 บาทนะเขาตัดผมเขาเหลือกำไรอยู่2 บาท เพื่อที่จะดึงลูกค้านะครับเขาสู้ยอมทุกอย่างนะ แต่ผมมันมีวัสดุก่อสร้างมานะผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปแข่งกับเขาให้เขาทำไป นะครับ ไม่ต้องไปสู้ขนาดนั้นนะครับ มันจะกลายเป็นว่าตัดลงตัดลงตัดลงก็ มันก็เสียระบบนะครับ เสียระบบ เสียผลประโยชน์ นะครับ คือเขา น่าจะไม่ค่อย รู้เรื่องการค้าเท่าไหร่นะครับ อาจจะขายเอาลูกค้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อยากชนะอย่างเดียวนะครับ อยากชนะ แต่ไม่รู้การตลาดนะครับว่า คุณ คำนวณดูคุณไม่เหลือนะครับ ค่าใช้จ่ายไป
ไม่ตัดเบื้อง
นะครับ ก็เป็นหนี้ ไม่ตัดกระเบื้อง
เอาแบบละเอียดละเอียด
เอาตัวไหนตัวแพง ตัวนี้แบบละเอียดหน่อย
มันมีอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่หรอ ไอ้รุ่นมัน กาไปกามาอย่างนี้นะ ไอ้สีทองเหลือง
แบบไหน
ผมเคยซื้อจากนี่แหละ
นี่บอก
ไม่ใช่
แบบนี้นี่นี่นี่กาไปกามา
เออนี่
มีหลายแบบ
นี่เคยซื้อไป
ครับ
แต่กระเบื้องมันค่อยบิน
อืม
ตัวนี้มันอยากเยอะแล้วมันบิน
เอาเครื่องตัดไปเลยเนี่ย
มีอยู่ที่บ้านมันหนูกัดกินจนไม่ได้ใช้สักที
บอก <laughs> เครื่องตัดมันไม่ต้องมีฝุ่นมีอะไร
แต่เชิดมานี่บอกเมื่อเช้า
มานี่แหละ
เออโทรหาแก
ครับ อันนี้อะไรบ้างเดี๋ยวลงบิลไว้
เอาทราย
ใส่รถไปเลยป่ะ
ครึ่งคิวแล้วก็
สายเครื่องคิว ปูนล่ะ
ปูนสองลูกก่อน
ปูนเขียวซอง
มันหนัก
แล้วก็นี่หนึ่งเนาะโอเค
แล้วใส่น้ำมันอีก500ก่อน
โอเคเดี๋ยวผมจะลงบิลไว้
เช็คเอ็นไหนเช็คเอ็น
เอ็นกี่ม้วน
สมมติสีเขียว
สีเขียวหนึ่งม้วน ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าก็มาตลอดนะ คือหน้าร้านก็ไม่ได้พักอยู่แล้วนะครับแต่การส่งของเนี่ย ก็จะเริ่มเงียบก็ให้ คนงานก็มาช่วยจัดร้านนะว่างๆอันนี้ก็เอ็นนะครับเอ็นส่วนมากเขาจะใช้สีแจ่มๆครับ มันมองเห็นง่ายนะครับขายดีสีเขียวเนี่ย จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงบิลไว้
ครับแล้วก็ปูนเขียวสองก่อน
ครับสายครึ่งคิว
เอากาวลูกหนึ่ง
ปูนกาวหนึ่งลูกโอเค ได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันไม่มีขาดนะครับ มันก็จะเรื่อยๆนะครับ ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนผมจะลงเพิ่มพวกน้ำมันเครื่องนะครับอุปกรณ์ ของมอไซค์ อะไร ยางนอกยางใน น้ำมันเครื่องมอไซค์น้ำมันเครื่องรถยนต์เนี่ยมันต้องมีนะครับ ก็ไปทีละนิดทีละหน่อยครับ อุปกรณ์ไฟอุปกรณ์ท่อ อุปกรณ์ไฟก็มาทุกวันนะลูกค้าก็มาซื้อไปเดินไฟ นะครับเราก็มี เป็นแบบราคาถูกไปเลยราคาช่างไปเลยนะครับเรารับมาถูกนะครับ รับมาจากร้านส่งเลยโดยเฉพาะนะครับ ไปดูในอำเภอเนี่ยแพงมากนะครับ ผมก็ถูกกว่าเขานะ สุดท้ายก็ไม่ไปไหนมาที่นี่จบที่เดียว อุปกรณ์ ก่อสร้างนะครับพวกบงพวกบ้าน หลังเดียวจบแน่นอนนะครับอันไหนไม่มีผมสามารถ ดิวให้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสันไทย รถปูนผสมเสร็จเราก็มีนะครับ นี่ครับมันหลายอย่างอุปกรณ์ก่อสร้าง ส่วนพวก <laughs> เครื่องดื่มอย่างเงี้ย พวกอย่างเงี้ยมันมีแต่มีอายุการ มีอายุนะครับพวก ของชำเนี่ย ถ้า คู่แข่งเยอะไม่จำเป็นไม่ต้องเล่นนะพวกนี้ถ้ามีคู่แข่งนะครับ ถ้าเขาเป็นร้านเก่าร้านแก่เนาะเขาก็มีลูกค้าฐานเก่าเยอะ ถ้าเราเป็นร้านใหม่จะมาสู้กับเขาเนี่ยก็ยากนะครับ ขนาดถูกดียังอยู่ไม่ได้เนาะ ขนาดถูกดีว่าขายของถูกอยู่แล้วนะครับยังสู้ไม่ได้นะ มันก็ต้องดูการตลาดนะครับ ดูการตลาดแล้วก็ดูแนวทาง ว่าเราเหมาะในส่วนไหนจัดการเป็นแนวไหนได้นะครับ อันไหนพอทำกำไรได้ อันไหนกำไรน้อย ทุนเยอะไม่ควรเล่น โอ้ แป๊บเดียวจะ10 นาทีแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามให้ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลดีๆ จะมาแนะนำให้อีกนะครับ รอบหน้าปั๊มน้ำมัน โอเค สวัสดีครับ